สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะมื้อนี้ มื้อนี้ป้าเทามาเว้าผู้ไทย มาเว้าผู้ไทยให้ฟังอีก เรื่องหยังมื้อนี้มาคุยกันเรื่องพี่เลิก เรื่องว่ายอมรับว่าซั่นให้ยอมรับ ยอมรับแน่ก็ได้เด้อว่าซั่นยอมรับไปเหรอ มีหลายยอมรับ บางคนก็ยอมรับบ่ได้ป้าคนหนึ่งเมื่อก่อนบ่ค่อยยอมรับหยังโอ้ยรับบ่ได้รับบ่ได้ผู้ลางคนเพิ่นว่ารับบ่ได้เนาะอืมเพราะว่ายอมรับอันเมื่อคนรักตีจากว่าซั่น <laughs> ข้อแรกก็ <laughs> ซ้ำใจเลยเนาะคนรักตีจากว่าซั่นผู้ลางคนเนาะอันป้าเดียวเลี้ยวเดียวก็อันเป็นแฟนกันกับบางทีก็ อ่ะอยู่นำอันจีบเดี๋ยวบ่ได้บ่แม่นทัศนคติก็ตีจากกันไปเนาะเลิกเลิกกันในทางที่ดีหรือ เลิกเป็นหมู่กันหรือว่าเลิกบ่เบิ่งหน้าเลย <laughs> เลยก็บ่มีก็มีคือกันนะเลิกแล้วบ่เบิ่งหน้ากันเลยก็มี แล้วก็ยอมรับเรื่องญาติพี่น้องตายจากเนาะป้านี่ก็ ประมาณเดือน ปลายปีปลายปีหกห้านี่ก็เอ่ยเอ่ยเสเสไปเอ่ยเอ่ยผู้นี้แล้วก็โอ้ยอยู่นำปาน ฮักแพงสนิทก็คือแบบว่า เราบ่ได้มีมีลูกพี่โผเนาะก็อยู่นำเดียวกับป้านี่แหละ อันผูกพันเดียวหลายโอ้เสียใจขนาดทำใจไว้แล้วนะก็ยัง ก็ก็ต้องยอมรับเนาะว่านั่นนะเอ้าบัดนี้ยอมรับหยังว่าซั่น ยอมรับบ่ได้ใช้ชีวิตกับคนที่เรารักแสนรักว่าซั่น เฮามักเขาแฮงบ่ได้ใช้ชีวิตก็ว่าแม้จะรักมากสักเพียงใดว่าซั่นผู้เฒ่าเพิ่นว่านั่นนี่ ผู้ชายผู้ชายมักใด แม่หญิงมักดาย คำผู้ชายมักแม่หญิงผู้ใดนะเขาเขาไปขอใด มันสิไปมันสิได้อะนะมันสิได้แต่งว่านะถ้าแม่หญิงมักอะนะสมัยโบราณนะแต่สมัยเดี๋ยวนี้ก็ <laughs> แม่หญิงจีบเอาก็มีได้ <laughs> เขาบอกว่าแม่หญิงสิมักดายมักดายก็คือ อัน บ่ได้อะนะดายดายเพื่อพูดภาษาผู้ไทยบ้านป่าผู้ผู้หญิงเสียดายว่าซั่นเถาะเออเพิ่นว่านั่นนี่ล่ะ อันผู้ชายมักใดแล้วก็แม่หญิงมักดาย ประมาณนี้ แล้วก็มีหยังบัดนี้ อันของที่รักสุดๆของที่เพิ่นแพงสุดๆแตกหรือว่าสูญหายหรือว่าเหว่าซั่นเถาะมันเห สมมุติ <laughs> ลุงเหิมสมมุติให้ฟังเนาะลุงเหิมนี่เพิ่นก็แพงแท้ๆเบ็ดเพิ่นนะเพิ่นแพงหลายก็คือเบ็ดกับปืน <laughs> เป็นทหารเป็นทหารนะยิงปืนแม่นอันนี้เพิ่นก็แพง อันนั้นมันอยู่ในภายใต้ขอบเขตกฎหมายเนาะอันนี้ก็บ่เพิ่นบ่ค่อยเล่นเท่าใดดอกแต่มาเล่นเบสเบสนี่แพงสู้ของเพิ่นบ่ได้ขนาดอัน อันถือเบ็ดไปเมื่อบานนะเมื่อสกลเพิ่นสิเอาเบ็ดไปตกอยู่เขื่อนน้ำอูนนะนะ ปรากฏว่าป้าน่ะ เป็นคนถือเบ็ดเบ็ดเพิ่นมันเบาเนาะเพิ่นก็ถือแบบอื่นของอื่นนะขึ้นรถ รถอันปลายเบ็ดรถไปส้นเอา <laughs> ผนังอันรถแท็กซี่อะนะเบาะมันนะเหลียวแวกมาหาป้าอ้าวตายว่าเพิ่นสิหาอยู่บ่น้อว่า จับดีๆแน่เพิ่นว่า ของแพงเพิ่นของแพงเพิ่นอะไร วันนี้ก็ยอมรับอย่างต่อไป ยอมรับกับความผิดหวังที่คนอื่นหยิบยื่นให้ว่าซั่น แต่ คนอื่นหยิบยื่นให้แต่เฮาก็ไปคว้ามันเองว่าซั่น แบบไหนมันมีคนอื่นเอามาให้ เฮาสิปฏิเสธปฏิเสธก็ได้เนาะอันนี้เฮาไปคว้ามามันเป็นเป็นแบบว่ามันบ่ได้สมดังตั้งใจน่ะโอ้เสียใจแต่เฮาก็ ก็ต้องยอมรับอะนะเพราะเฮาเป็นคนเอามาเองอ่ะเออเขาให้ก็ถ้าเฮาปฏิเสธก็ เฮาก็บ่ได้ <laughs> บ่ได้เสียดายตรงนั้นน่ะนะเพิ่นเพิ่นก็ว่านั่นนี่แหละ ให้ยอมรับอย่างอ่ะ กับอันนี้นะ <laughs> มันมีในชีวิตประจำวันของเฮา ผิดหวังว่าซั่น กับความบ่เอาไหนของสามีหรือภรรยาหรือลูกหลานว่าซั่น <laughs> อยากได้ดังใจเจ้าของมันบ่ได้เนาะบางทีลูกหลานโอ้เป็นอันนี้เอ้าเป็นอันนี้มาอีกแล้วอุ้ยมันก็บ่เป็น ไปใส่มาใส่บ่บอกอันนี้นะ ความบ่เอาไหนของสามีของโผหรือของเมนั่นเอง <laughs> ของป้านี่ก็ลุงก็เราก็คงยอมรับอะนะเฮ็ดหยังก็สาบ่ทันใจอีผู้นึงเพิ่นเลวนั่นนี่นะเพิ่นว่านั่นนะบ่ทันใจป้าก็เลยบอกว่าต้องยอมรับนะยอมรับนะเพราะว่าเลิกมาแล้ว <laughs> แล้วลุงนี่ก็ จำเป็นป้าก็โอ้ยจำเป็นหยังก็ต้องยอมรับแล้วแหละยอมรับหยัง จำเป็นเนาะ อันเอ่ยเราบอกว่าไอ้ปากเปียก <laughs> ภาษาไทยนะ อันน้องเท่านั้นยอมรับเสียว่ามันปากเปียกว่าซั่น <laughs> จมเป็นจมเป็นจมเป็นแต่เฮ็ด ป้าบ่เฮ็ดแล้วก็จมแต่แล้วก็เฮ็ดเออนั่นนี่อันนี้ก็คือก่อน การยอมรับของ ความบ่เอาไหนของสามีของผัวและเมียลูกหลานว่าซั่นเถาะวันวันนี้แหละ มีอีวันนี้น่ะ อันกับความ อันต้องยอมรับความจุจี้ขี้บ่นของอันปู่ย่า <laughs> ปู่ย่าแม่ย่าแม่ย่า อันพี่แล้วก็พ่อตาพ่อตาแม่ยายเนาะไปอยู่นำพระเจ้าอะนะแต่แต่งงานแต่งการไปก็ไปอยู่นำพระเจ้าก็พระเจ้าก็จู้จี้ขี้บ่นแน่นะผู้เฒ่าเนาะก็ต้องยอมรับว่าซั่น <laughs> มันแม่นอีหลีนะจักมันผู้ใดนี่นะคิดมาแน่นะป้าไปเห็นในคอลัมน์พี่เลยบ่นี้อันนี้จำบ่ได้บ่แม่นคอลัมน์เล่าสู่กันฟังดอกอันนี้ตั้งวงเล่าบ่แม่นอันนี้นะไปได้ในหนังสือ ก็เลยขอเพิ่นมาเว้าเด้อค่ะเด้อ บ้านนี้ก็ ยอมรับอย่างอันนี้อันนี้สำคัญที่สุด <laughs> ยอมรับในวงตระกูล วงตระกูลอย่าง กับรูปร่างหน้าตานี่แล้วเนาะวงตระกูลเฮาเผ่าพันธุ์เฮาหน้าตาเป็นอันนี้คนก็คือคนอีสานบ้านป่ามันจะเป็นประมาณว่า กามอืม กะหน้าเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมคนว่านั่นเนี่ยนะเออหน้าเหลี่ยมมันต้องน้อมยอมรับแล้วแหละในรูปร่างหน้าตาสติปัญญาว่าซั่นผู้ลางคนเก่งผู้ลางคนบ่เก่งเนาะเฮาก็ต้องยอมรับ รู้จักคำว่ายอมรับว่าซั่น แม้ในใจเฮานั้นจะไม่อยากยอมรับได้ โอ้ยอมรับเถอะเอ้ยมันมันพวกเราคนก็ไปก็คือว่าไป พี่เราก็ไปยอมรับเพื่อการเริ่มต้นที่ดีเนาะยอมรับแล้วก็ไปอ่ะสมมติว่าหน้าตาบดีก็ไปเหลาข้างสิเหลาข้างให้มันแหลมไปเกาหลีไปเสริมดังอะไรนะ แม่ป้านี่ก็อาจจะเอ็ดที่ซบให้บางขึ้นในตาก็เอ็ดตาสองสันโอ้ยเสริมหลายป้านี่เสริมหลายแน่นอนนี่ลุงแล้วยังว่าอยู่คำแมนตึกถึกรางวัลที่หนึ่งลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจักยี่สิบล้านแล้ววะ ว่ายี่สิบก็ได้แล้วว่าให้รางวัลที่หนึ่งผมจะให้เธอไปเสริมดัง <laughs> ก็สมัยเอากันใหม่ๆ แต่งงานกันใหม่ๆเนาะ บ่ป้าว่าเดี๋ยวนี้ล่ะย่านเจ็บดัง สมัยเฮ็ดงานโรงพยาบาลเนาะอยู่อยู่ไตน่ะ เขาจะมีโปรโมชั่นที่ว่าให้พนักงานเสริมดัง ป้ามาอยู่กรุงเทพแล้วล่ะ น้องเขาก็เล็งมาหาป้าเนาะ ป้าเท่าป้าเท่าว่าฉัน สนใจโปรโมชั่นโรงพยาบาลไหมว่าฉันเขากำลังเปิดคลินิกอันศัลยกรรมตกแต่งอะนะเขาสิเอาอันพนักงานนะคะมาเป็นพรีเซนเตอร์ว่าจากดังแบบแมบอันนี้แล้วก็มาเสริมดังแล้วสิงามคือพรีเซนเตอร์ให้โรงพยาบาลนะฉันโท ป้าว่าบอฉันเอ้าจะไม่คิดเลยเหรอว่าฉันบอยันเจ็บว่าฉันอันฟรีหรือเปล่าแล้วบอว่าฉันสมัยพุ้นสิบปียี่สิบ สิบจะยี่สิบปีแล้วล่ะ ต้องจ่ายห้าพันว่าฉันโอ้ยห้าพันสมัยนู้นบอป้าว่าเนี่ยตอนนั้นก็ยังส่งลูกส่งเต้าลูกยังหน่อยอยู่สร้างเหินผมเนาะ บอบอว่าจะกาแฟกันแล้วบ่เอาป้าว่าย่านเจ็บ <laughs> อันเคยเลี้ยงลูกนะมันแก่งสมมติปกแข็งมานะทื่อเก่งดังนี่นะตรงนี้ดังแล้วนะมึนไปหมดนึกในใจแล้วเว้ากับลุงว่าเอาถ้าสมมติว่าฉันเสริมดังนี่สงสัย ดังเบี้ยวแน่นอนนะดีนะที่เป็นดัง ดังถาวรดังดังเดิมฉัน <laughs> อันนี้แหละทุกคนก็ยอมรับนะคะเนาะ ถ้ายอมรับบ่ได้ตอนนี้ก็ต้องทำใจทำใจแล้วก็อาศัยเวลาว่าสันถอยอมรับ ยอมรับ กับสิ่งที่ได้พบได้เจอ เพื่อเพื่ออย่างเพื่อจะเป็นเริ่มต้นอัน ให้ได้ดีกว่าเนาะคนว่าอะไรนี่แหละเออว่าอะไรนั่นแหละทุกคนก็ยอมรับนะตอนนี้ก็ผ้ากระโปรง เฒ่ามาก็ปลงนั่นแหละบางทีลูกเต้าโน่นนี่นั้นเออญาติพี่น้องอันนี้กันเนาะ ปลงปลงกับทุกเรื่อง นั่นนี่แหละว่าเพิ่นว่าผู้เฒ่าเฒ่ามาแล้วก็เมื่อก่อนน่ะเก่งแท้ๆบ่ยอมบ่ยอมอะ ว่าเบิ่งหลังรุ่นหลังๆเฒ่ามาเฒ่ามาแล้วเออเริ่มปลงเริ่มยอมรับแม่นอีหลีได้เมื่อก่อนน่ะโอ้ยบ่ได้แม่นของง่ายได้บ่ได้ยอมคนได้ปาก็ได้เถียงแซ่บๆๆอันนี้นะประมาณนี้ก็เออมันเฒ่าแล้วก็จักจะไปหยังกระดักกระดอเอาปงเห็นเด็กน้อยมาลุ้นใหม่ไฟแรงเถียงกัน <laughs> เรื่องงานเรื่องการนี่ก็โอ้ยอะไรหยวนหยวนกันไปก็หยวนหยวนช่วยช่วยกันป้าก็ว่านั่นนี่ล่ะเออมันบ่ยอมไม่ยอมยอมป้าว่าซั่นเออยอม นั่นน่ะก็คือสมัยเฮาเป็นสาวก็คือนั่นนี่แหละเนาะว่าซั่นอ่ะคลิปนี้ก็มาเว้าเหลิง มาเว้าเหลิงหยังเรื่องการยอมรับเนาะยอมรับ ยอมรับด้วยทุกๆเรื่องอ่ะอาจอาจจะใช้เวลาหึงหรือว่าใช้เวลาแป๊บเดียวแต่ละคนนะคะนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้เป็นกำลังใจลุงเหิมป้าเฒ่าในการทำคลิปต่อไปนะคะเด้อผู้เฒ่าเฮ็ด YouTube จ้ะ สองเฒ่าเฝ้าเฮ็ด YouTube เจอกันคลิปหน้านะคะในการเว้าภูไทของป้าบ๊ายบาย